การเที่ยวทะเลของผมในครั้งนี้ เป็นช่วงในเดือนเมษายน ซึ่งบอกตามตรงเลยว่า อากาศร้อนมาก ผมมายังที่ชายหาดปราณบุรี บริเวณเขากะโหลก ที่นี่มีแต่ความสนุก มีแต่ความเพลิดเพลิน มีทัศนียภาพของทะเล และบรรยากาศที่เงียบสงบ มีกิจกรรมหลายอย่างครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ร่วมกิจกรรมอะไรเลย ด้วยความที่ อาจจะเป็นเพราะ วัยของผมก็เป็นได้ ทำให้ส่วนใหญ่ ก็จะนอนอยู่ที่รีสอร์ท แล้วก็คอยมองดูชายทะเล ดื่มด่ำกับบรรยากาศอย่างเงียบสงบ หาดปราณบุรีครับ หาดเนี่ย มีความสวยงามมาก และก็ยังคงเงียบสงบ ซึ่งมีกิจกรรมหลายอย่าง ซึ่งเหมาะกับคนหลายๆวัยที่อยากจะพักผ่อน อยากจะเล่นน้ำ หรือทำกิจกรรมทางน้ำ แต่สิ่งที่ผมกล่าวมานี้ ผมกลับเลือกที่จะไม่ทำอะไร เลือกที่จะนอนพักผ่อนอยู่รีสอร์ทและเดินอยู่ใกล้ๆบริเวณชายหาด ผม จะแอบรีวิวรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมได้รู้ ไม่ได้มีการว่าจ้างอะไร แต่ผมรู้สึกประทับใจกับรีสอร์ทแห่งนี้ กับการดูแล กับการบริการ และความเงียบสงบที่ผมได้รับมาจากรีสอร์ท ที่นี่ครับ Amara Villa Khao Ka Lok ลองมาพักดูนะครับ ที่นี่ไม่ธรรมดา จุดเด่นของที่นี่นะครับ ก็เห็นจะเป็นเรือนไทยไม้สักข้างหลัง เข้ามาครั้งแรกก็จะเห็นศาลของกรมหลวงชุมพรเป็นจุดเด่นเลยนะครับ ข้างในเนี่ยให้ความรู้สึกความเป็นไทยอย่างแท้จริง เป็นห้องแต่งตัว นี่ ไปดูได้ครับนี่ครับ มีตู้เย็นให้นะครับ มีกาแฟให้ แล้วนี่ก็คือตู้เสื้อผ้านะครับ มีตู้เซฟให้เราพร้อม นี่นะครับ และนี่คือสิ่งที่ว้าวมากเลยครับ คือ รีสอร์ทแห่งนี้ หันไปทางไหนก็ติดทะเลเลยนะครับ ถ้าหากจะพูดถึง สไตล์การท่องเที่ยว ของคน อายุ 45 ปีแบบผม ผมเชื่อว่าหลายคน ก็อาจจะชอบการพักผ่อน ในกลุ่มของคนวัยนี้เหมือนกันนะครับ ผมมักจะมีรสนิยมแล้วก็สนใจที่หลากหลายเมื่อมาเที่ยวทะเลในปราณบุรี มีบางแง่มุม ที่อาจจะน่าสนใจมั่ง สำหรับคนวัยนี้นะครับ การได้มาพักผ่อน อย่างสถานที่เงียบสงบ และบรรยากาศที่สบาย อาจจะเป็นสิ่งที่ชื่นชอบ ใครบางคนก็อยากจะนอนอาบแดดบนหาดทราย หรืออ่านหนังสือบนหาด การเดินทางแบบส่วนตัว เพื่อท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ หาดต่างๆ ในตัวปราณบุรี การได้กินอาหารทะเล อาหารทะเลสดๆ ตามร้านอาหารในท้องถิ่น กินกุ้ง กินหอย กินปลา กินปลาหมึก หรืออาหารทะเลแบบสดๆ การได้เดินสำรวจธรรมชาติ
นี่เห็นไหมมันจะมีตีนอยู่นี่
เนี่ยไหน
อ่ะ
มันตายยังไง
นี่ฮะ
มันตายยัง
โอ้โหถ้ามันเป็นมันจะแช่น้ำแข็งนี่มันก็ตายดิ นี่ตีนมันจะมีตีน นี่คือตีนหอย ตีนหอยนี่ แล้วนั่นมาก็ดึงจึ้ง
กุ้งนี่ขายยังไงคะ
แล้วเหลือเลยเจอมีดตัวนั้นน่ะ
หนูยังพูดกันไม่ พูดนะคะ
กุ้งแช่บ๊วย
เอาไหมคะ600ค่ะพี่
แม่อบเกลือ
น่าเสียดายครับวันนี้ตลาดเงียบ
ของฝากนะคะพี่
หนีวิ่ง เอ้โอ้เล่นด้วยนะ
เขาชอบเล่น
มอง
ไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดงอิ่มแล้วไปแล้วนะฟ้าแล้ว ฮ่ามีปลาอินทรีนะคะ
หมึกแห้ง หมึกย่างก็มี
ตัวใหม่เนี่ยเทียบเป็นหนูนะ คนใหม่เทียบเป็นหนูนะ คนใหม่จะไปนี่เลย ตัวผู้
ดูไงตัวผู้
นี่นี่นี่ลำแหลมนี้ตัวผู้
เอาตัวเมียอยู่ตัวเมีย
เดี๋ยวดูที่มีตัวเมียป่ะ นี่ตัวเมีย
มีตัวเมียมีอะไร
นี่ไงก็เมียเป็นใหญ่ๆมีไข่มีไข่
อ๋อไข่ อ๋อ มันไม่กัดด้วย
แง่มุม ของคนวัย 45 ก็มักจะมีประสบการณ์ชีวิต ที่หลากหลาย มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น บางแง่คิด ของคนวัยนี้ ก็อาจจะมีนำไปใช้ในชีวิตและการท่องเที่ยวได้นะครับ ความสมดุลในชีวิตของคนวัย 45 มักจะต้องการหาความสมดุลระหว่าง การทำงานและการพักผ่อน รู้จักจัดสรร เวลาให้เพียงพอกับกิจกรรมที่ต้องทำหาความสุขที่เรียบง่าย เริ่มเข้าใจความสุข ที่มาจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่น การอยู่กับครอบครัวครับ บางเรื่อง ความเข้าใจในความสำคัญของครอบครัว ของคนที่คุณรัก ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งในวัยนี้นะครับ ซึ่งการประเมินค่าประสบการณ์ในวัยนี้ อาจจะมองหาประสบการณ์ที่มีความหมาย และคุณค่าในชีวิต อย่างการท่องเที่ยว หรือการทำกิจกรรม ที่สนับสนุน ชุมชนเหล่านั้น และสิ่งสุดท้ายที่คนวัยนี้ อยากจะทำมาก นั่นก็คือ การตั้งเป้าหมายในชีวิต คนวัยนี้นะครับ อาจจะเริ่มต้นตั้งเป้าหมายในระยะยาว และวางแผนเพื่ออนาคต เช่น การวางแผนทางการเงิน หรือการเตรียมตัวการเกษียณ แง่คิดเหล่านี้นะครับ คุณสามารถ นำการท่องเที่ยวและชีวิตของคนวัย 45 ปี ให้มีความสุข และสำเร็จในระยะยาวได้นะครับ และท้ายสุดนี้ ฝากกดติดตาม ช่องผมนะครับ Daddy Do ป๊าป๊าทำ ช่อง ที่ให้แนวคิด กับคน วัย 40 อัพขึ้นไป นำมาเป็นประสบการณ์ชีวิต ใครมีข้อมูลดีๆ เรื่องราวในชีวิต ที่อยากจะแชร์ ก็คอมเมนต์กันมานะครับ ที่คลิปนี้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ